ครับวันนี้นะครับผมมาอยู่กับ Most Best Car กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับมดหยิบมาเป็นเจ้าตัว Ford Everest นะครับผมตัว สองจุดศูนย์ บี ไอ Turbo นะครับผมมาพร้อมกับเป็นตัวรถสีดำแบบนี้เลยนะครับรถปี สองพันสิบเก้า จดใช้งานรถปี สองพันยี่สิบ นะครับราคาตั้งขายอยู่ที่เพียงแค่นะครับ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมเลขไมล์นะครับแสนสามนะครับผม หนึ่งแสนสามพัน กิโลเมตรครับเดี๋ยวเบื้องต้นนะครับมดจะพามาชมนะฮะสำหรับภายในภายนอกกันก่อนนะครับมาเริ่มกันจากด้านตัวไฟหน้านะครับตัวโคมไฟหน้าเขามาพร้อมกับเป็นตัวโคมไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ตัดไฟ แอล อี ดี Daytime Running Light มาให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็มาพร้อมกับเป็นตัวโลโก้นะฮะคำว่า Everest นะครับผมตรงฝากระโปรงแบบนี้แล้วก็โลโก้ Ford ตรงกลางนะฮะเซ็นเซอร์ด้านหน้าเขามีมาให้ถึง สี่ จุดเลยนะครับผมแล้วก็ไฟตัดหมอกนะครับด้านล่างคู่หน้าออกศูนย์ออกโรงงานนะฮะล้อแม็กอลอยนะครับเป็นล้อแม็กอลอยลายออกศูนย์ออกโรงงานเลยครับกรอบขอบ สิบแปด แล้วก็รัดมาพร้อมกับเป็นตัวยางกู๊ดเยียร์แบบนี้เลยนะฮะ แล้วก็ตัวกระจกข้างนะครับด้านบนจะเป็นโครเมียมนะครับผมแล้วก็ไฟเลี้ยวปลายกระจกนะฮะ ตัวที่จะปิดเปิดนะครับที่จะปิดเปิดจะเป็นโครเมียมทั้งหมดสี่บานแล้วก็คู่หน้านะครับผมมีเป็นตัวระบบ Smart Keyless ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับคันนี้ครับเป็นตัวไทเทเนียมนะฮะไทเทเนียมซันรูฟนะฮะมีเป็นตัวซันรูฟให้ปิดเปิดนะครับได้เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่นะครับสามารถปิดเปิดได้เลยนะฮะซันรูฟด้านอ่าด้านหน้ากับด้านหลังนะครับแล้วก็เบาะภายในนะครับเบาะข้างในก็เป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้นะครับแล้วก็ฝั่งคนขับปรับไฟฟ้าได้ถึงหกทิศทางหกระดับเลยนะฮะตัวกระจกออโต้ไฟฟ้าทั้งหมดสี่บานนะครับระบบ central lock ไฟฟ้านะครับแล้วก็ตัวพับเก็บกระจกข้างไฟฟ้านะครับผม ตัวปุ่มเปิดปิดฝาท้ายนะครับแล้วก็ตัวปรับ ตัวไฟหน้านะครับผมแล้วก็ตัว พวงมาลัยนะครับเป็นแบบ multifunction นะครับมีเป็นตัวระบบ cruise control ให้เรียบร้อยแล้วล็อกความเร็วคงที่อัตโนมัติได้เลยนะฮะ Navigator ครับออกศูนย์ออกโรงงานนะฮะหน้าจอทัชสกรีนขนาดใหญ่แบบนี้นะครับแล้วก็ตัวเกียร์เป็นตัวระบบเกียร์ออโต้นะครับผม มีเป็นตัวช่วยในการกันลื่นไถลนะครับแล้วก็ Parking Sensor Mode Sensor รอบคันนะครับแล้วก็เลขไมล์คันนี้ครับผมขับใช้งานไปอยู่ที่นะฮะ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมสำหรับท่านใดที่สนใจหรือมองหาอยู่นะครับผมเป็นตัว Ford Everest นะครับรถ พี พี วี นะฮะรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะครับแอร์นะครับผมแอร์ก็มีที่ปรับแยกส่วนอิสระสำหรับผู้โดยสารด้านหลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมสามารถปรับทิศทางระดับลมได้ด้วยนะครับสำหรับผู้โดยสารด้านหลังนะห้องโดยสารก็กว้างขวางมากๆเลยนะครับผมแน่นอนอยู่แล้วนะฮะสำหรับแบรนด์นี้นะครับตัวดิสเบรกนะครับผมเขามีมาให้ถึงสี่ล้อแบบนี้นะครับแล้วก็ไฟท้ายนะครับ ฝาท้ายก็เปิดปิดระบบไฟฟ้านะครับตัวไทเทเนียมแบบนี้เลยนะฮะฝาท้ายเปิดปิดระบบไฟฟ้าใช้งานเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสแบบนี้เลยนะฮะ ตัวโครงสร้างรถเดิมๆ body รถเดิมๆทั้งหมดนะฮะตัวรอยเม็ดอาร์คนะครับอยู่ครบอยู่พร้อมชัดเจนแบบนี้เลยนะครับหัวน็อตครับไม่เคยมีรอยแกะรอยขันนะครับหรือว่ารอยถอดใดทั้งสิ้นเลยนะฮะ นี่นะครับโครงสร้างรถเดิมๆ body รถเดิมๆทั้งหมดเลยนะครับให้ดูกันชัดๆเลยนะครับแล้วก็เบาะแถวที่สามนะครับสามารถพับลงไปแบบนี้แนวระนาบนะครับบรรจุของสัมภาระเพิ่มเติมได้หรือว่าท่านสามารถพับขึ้นมาบรรจุผู้โดยสารได้เลยนะครับสำหรับท่านใดที่มองหาหรือว่าสนใจอยู่นะครับผมเป็น พี วี นะครับอีกหนึ่งแบรนด์นะครับที่น่าสนใจแล้วก็ให้ช่วงล่างมาที่ค่อนข้างที่จะแน่นแล้วก็ full option แบบนี้นะครับผมราคาจับต้องได้เลยนะครับไม่ว่าจะซื้อเงินสดนะครับหรือว่าจัดไฟแนนซ์นะครับซื้อเงินสดคุยราคาต่อรองราคาหน้างานเคส by เคสได้เลยลองเข้ามาดูรถตัวจริงชมสภาพรถตัวจริงกันก่อนหรือว่าทดลองขับกันก่อนได้เลยหรือว่าท่านใดที่จัดไฟแนนซ์ทักมาปรึกษาสอบถามรายละเอียดเอกสารหรือว่าเกี่ยวกับอาชีพนะครับของบุคคลนั้นๆเพิ่มเติมได้เลยนะครับโทรเบอร์มาติดต่อกับมดโดยตรงได้เลยครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด นะฮะ สี่ เก้า ศูนย์ นะครับ สอง เจ็ด สาม เก้า นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งครับเบอร์ ศูนย์ เก้า แปด นะครับ สี่ เก้า ศูนย์ นะครับ สอง เจ็ด สาม เก้า นะครับยังไงไว้ทิ้งลิงก์ contact นะฮะช่องทางติดต่อไว้ใต้ลิงก์คลิปทั้งหมดนี้นะครับยังไงคลิกติดต่อมาหากับมดกันมาดูก่อนได้หรือว่าโทรมาหามดโดยตรงได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับมดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ